และนี่คือการปั๊มของ โอ พี ที่ easy ที่สุดนะครับ จัดมาเลยครับ อื้อหือของยังเยอะนะครับ ผมว่าเดี๋ยวแหลกแน่เลยเนี่ย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้เราอยู่ Minecraft Challenge นะครับผม Minecraft Challenge ในวันนี้นะครับ ของที่แบบมันเคยไร้ค่าในเกม Minecraft เนี่ย ในวันนี้มันมีค่ามากๆเลยครับ นั่นก็คือหญ้านั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองทุบให้ดูนะ ชึบนี่ โอ้โห ของโคตรเยอะนะครับ ก็คือ Minecraft Challenge ในวันนี้นะครับผม หญ้าเนี่ยจะให้ของที่ โอ พี กับเรานั่นเองครับ มาถึงปุ๊บ โอ้โห มาครับ ดาบติดไฟกันเหรอ ขอ burn เจ้าแกะซะหน่อยละกันนะครับ นี่มา ได้เสบียงนิดหน่อยแล้วนะครับ เออ โอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มี Ender Pearl เต็มเลยนะครับ ประกันชีวิตก็ได้นะ โอ้โห บล็อก Netherite อันนี้คือแบบผมทุบหญ้าแค่กองเดียวใช่ไหมเดี๋ยวลองทุบเพิ่มก่อน ชึบ นี่ อู้ มีพลุด้วยนะครับ หมวกนี้ก็เหมือนจะดีเหมือนกันเนี่ย ใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปได้อะไรนะ ฮึบ อู้ มีอาเวนเดอร์ชุดหนึ่งเลยครับ <laughs> ชุดเกราะอันนี้ อืม กันไฟซ้ำกับบนหมวกแฮะ ยังไม่ใส่แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้ อันนี้น่าใส่มาก <laughs> ใส่ไปก่อนแล้วกัน ส่วนก่อนนี้ก็ใส่ไว้ครับ อ่ะ ต่อไปได้อะไรครับ pickaxe ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันเป็น silk touch อะโอ้ขวานนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเกราะสะท้อนนะครับผม แต่ยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะ โอ้ตอนนี้เรามีแร่สี่อย่างแล้วนะครับเนี่ย ผมอยากจะหา biome plains แล้วแบบทุบทีเดียวเลยแบบคุณผู้ชมมันจะได้แบบเยอะจัดๆเลยนะฮะ แต่แถวนี้เหมือนจะไม่ใช่ biome plains อะงั้นเดี๋ยวผมหาปีกก่อน ขอปีกหน่อยนะโอ้เดี๋ยวพวกก่อนนี่ค่อยมาเลือกกันทีหลังแล้วกันฮะ มันเยอะจัดอะ โอ้โห achievement มาแล้วครับผมจังหวะนี้อ่าโอเคมาได้ปีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอบินหนีซะหน่อยแล้วกันนะครับ จะหา biome plains เพื่อแบบทุบทีเดียวได้แบบของเยอะๆเลยอ่ะ คือ biome plains นี่มันเป็น biome ที่แบบผมรำคาญมันมากเพราะหญ้ามันเยอะนะบางทีอ่ะ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยแบบมันคือแหล่งรวมของ โอ พี ครับผู้ชม อ่ามาแล้ว และนี่คือการปั๊มของ โอ พี ที่ easy ที่สุดนะครับ จัดมาเลยครับ อือของยังเยอะนะครับ โอ้โห biome plains นี่คือแบบ god สุดๆแล้วอ่ะ เออจัดไปดีครับจัดไปดี <laughs> ผมว่าเดี๋ยวแหลกแน่เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรขุดไปก่อนโอ้โห ใครจะไปคิดนะครับว่าทุ่งหญ้าเนี่ยจะเป็นแหล่งรวมของ โอ พี ขนาดนี้ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะทำกล่องแล้วกันครับผม เราจะได้แบบอ่าคัดเลือกของนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ขอกล่องหน่อยโหเยอะๆเลยอะ <laughs> โอเคครับผมก็วางกล่องไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแปลว่าเดี๋ยวผมอะจะเก็บของใส่กล่องไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะฮะ ใครจะไปคิดนะครับว่าเราจะรวยได้เพียงแค่ทุบหญ้าเท่านั้นเอง โอเคครับผู้ชม และนี่ก็คือกล่องแบบว่าคลังแสงนะครับที่แบบเก็บของ โอ พี เอาไว้มากมายนะครับ <laughs> จริงๆเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้อีกแต่ผมขี้เกียจไปเก็บมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเลือกจากของที่มีตรงนี้เลยละกันนะครับ โอ้โห ของเยอะขนาดนี้เราจะเลือกถูกไหมเนี่ย เอาเป็นว่าค่อยๆเลือกกันไปแล้วกันเนาะเอ้ยแต่ว่าจะมืดแล้วแฮะ ผมควรจะทำเตียงหน่อยไหมเดี๋ยวแวะตัดขนแกะแป๊บนึงครับ เออแถวนี้มีเจ้าแกะหรือเปล่านะ เนี่ยเนี่ยแกะ โอเค ไอ้เจ้าขอขนได้หน่อยชื่อบวกกับอันเดิมที่เรามีก็ได้แล้ว โอ้โอเคได้มาสามแล้วครับครับเตียงกันดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวบ๊อบบี้มันอยู่ข้างหลังเรา what the fuck มาจากไหนเนี่ย สมัยแล้วกันฮะ ตายซะบ๊อบบี้ อย่ามายุ่งกับเรานะ เออ เอาละครับครับเตียงของเราดีกว่านะครับ จังหวะนี้ อ่า นอนตรงนี้แหละครับผม <laughs> เอาไว้เช้าก่อนแล้วกันนะ จะได้สะดวกหน่อยวุ้แต่ของเยอะจริงๆนะเนี่ย เออเดี๋ยวเราต้องเริ่มจากแบบเกราะก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เอาเป็นหมวกก่อนครับ ผมจะคัดหาหมวกที่ดีที่สุดครับผม เท่าที่ผมดูมานะครับหมวกนี้ค่อนข้างที่แบบจัดจ้านสุดแล้วครับเพราะฉะนั้นหมวกเอาเป็นอันนี้แล้วกันต่อไปกล่องตัวครับ กล่องตรงตัวเนี่ยเท่าที่ผมหามาครับผมมีสอง choice นั่นก็คือเอ่อ protection สี่กับกันระเบิดสี่นะครับซึ่งผมคิดว่าการระเบิดจำเป็นครับ <laughs> ผมจะเอาเป็นการระเบิดไว้แล้วกันนะครับผมอ่ะ protection เดี๋ยวค่อยไปเอาแบบใส่ส่วนอื่นต่อแล้วกันต่อไปกางเกงกางเกงกันไฟว่ะคุณผู้ชมเออเราก็ควรจะมีกันไฟสักอันเนาะเพราะฉะนั้นจัดไปครับเหลือแต่รองเท้าแล้วฮะผมว่าเดี๋ยวจะลองตีบวกอะไรสักหน่อยนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเผลอทุบอีกแล้วอ่าผมเจอรองเท้าอันนี้ครับแล้วแบบผมอยากจะลองใส่นี้ไปด้วยเฮ้ยได้ได้ได้อู้นี่แหละรองเท้าในฝันของเราเลยครับโอ้โหมาตอนนี้แบบชุดเกราะเราพร้อมแล้ว <laughs> ต่อไปจะเป็นการหาอาวุธแล้วนะครับก่อนอื่นก็กินก่อนแล้วกันหิวจัดอืมแต่ของก็เยอะเหมือนกันนะผมทำอีกกล่องนึงดีกว่านะครับใส่ของไปก่อนโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะแบบเฟ้นหาอุปกรณ์ของเราฮะโอเคครับผมเท่าที่ดูก็พวกนี้จะดีที่สุดแล้วล่ะครับมีอันนี้ sharpness V เลยนะฮะแล้วก็ knockback แล้วก็อันนี้ sharpness สี่นะ looting สามแล้วก็ fire aspect สองครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันอะเดี๋ยวเรามาตีบวกเข้าด้วยกันเดี๋ยวเนาะเฮ้ยอันนี้ก็ดีไป <laughs> ดีไปหมดเลยอะเดี๋ยวขอแบบเพิ่มเวลก่อนแล้วกันนะจัดไปครับผม โอเคผมจะลองบวกดาบสองอันนี้ครับมันบวกได้ป่าวะเฮ้ยได้อยู่ คุณ <laughs> ผู้ชมดู option ดิสุดจริงอันนี้สุดจริงนะครับหยิบมาเลยครับผมแล้วผมจะตั้งชื่อเป็น บาคิวเลอร์ซอสนะครับจัดไปครับผมผมไม่เอา looting นะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องหาของอะไรแล้วโอเคตอนนี้ได้ดาบคู่ใจแล้วครับต่อไปก็คงจะเป็น pickaxe กันนะเฮ้ยอันนี้ได้อยู่เดี๋ยวเอาสองนี้มาตีเข้าด้วยกันนี่ได้อยู่ใช้เวลสิบเจ็ดนะครับก็ปาขวดยาไปเดี๋ยวผม โอเคฮะเดี๋ยวตีบวกเลยแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวต้องสลับกันปะอ่าใช้สิบเจ็ดโอเคอันนี้ได้อยู่ส่วนอันนี้ก็ที่ขุดครับผมเอาสตามนี่แหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดอ่าขุดเร็วห้าครับแล้วก็ขวานก็เหมือนกันฮะเอ้ยไม่ไม่พอก็เออว่ะส่วนธนูเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาลูกธนูเองครับเพราะว่า Data Pack นี้มันไม่มีให้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องอ่าพกดาบ looting ไว้หนึ่งแล้วโอเคอันนี้ตีบวกขวานไปฮะแล้วก็ที่ขุดดินครับผมอ่าโอเคได้แหละต่อไปก็จะเป็นการอ่ำตามหาลูกธนูนะครับ <laughs> น่าเศร้าเหมือนกันนะของมีตั้งเยอะแต่ไม่มีลูกธนูโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวว่าจะบินหาเลยดีกว่านะครับตอนแรกผมว่าผมจะหาไก่แต่ว่าเดี๋ยวตอนคืนใช่ปะผมว่าผมล่า skeleton ก็ได้เออหาลูกธนูจาก skeleton แล้วกันครับเรามี looting สามได้อยู่แหละแต่ถ้าเราใช้ดาบอ่า smite น่าจะดีกว่าใช่ไหมอ่านี่ไงมีดาบ smite พอดีเลยตีบทเลยได้ปะนี่ครับ smite V ฮะ looting สามโอ้โหนี่แหละของดีแล้วก็ผมจะเล่นเป็นแบบ hard ไว้แล้วกันนะครับมันจะได้ดูแบบยากๆหน่อยนะไหนเจ้า skeleton ขอกระดูกหน่อยไม่ดิขอลูกธนูเออโอ้โหทีเดียวตายครับ <laughs> อย่างเอาเอ้ยใจเย็นไอ้เขียวโอ้โหไอ้เขียวระเบิดทีรวยเลยเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายเรามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น skeleton อยู่ไหน นี่อยู่นี่อยู่นี่ Come on bro I want the arrow เออ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันยังไงเนี่ยนี่ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยทำร้ายเราเหรอ เฮ้ย ไม่ได้นะ ฆ่าทิ้งครับผมอุ้ยมาสามเลย <laughs> สามหนุ่ม มาดิสามหนุ่ม เฮ้ยเชอลูกธนูเอามาสิบเอ็ดแล้วครับสิบสี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเยอะทำไมมันเยอะขนาดนี้ ผมไม่เข้าใจระเบิดเลยระเบิดเลย What the fuck เอาระเบิดดิ เออโหมันมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยอุ้ยจะตายขอกินก่อนกินก่อนเออโอ้เชิดวิโหมด hard มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมถึงจะมีของ โอ พี ก็เถอะเอ้ยคุณผู้ชมผมเผลอทิ้งดาบเหรอเมื่อกี้แป๊บนึงนะโอ้โหแล้วผมจะหาดาบเดิมเจอป่ะวันนี้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วขอแค่ skeleton เท่านั้นขอหน่อยเฮ้ยเชอ เออมาขอหน่อยลูกธนูมีเท่าไหร่ละยี่สิบนะครับ <laughs> ขี้เกียจครับไงก็ไล่ข้าวแล้วกันนะ one shot one kill ครับผมฟันทีเดียวหลับนะครับถือว่าอย่างชอบเลยนะฮะแรงดีอีกนิดนึงผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับผมมียี่สิบห้าลูกใช่ไหม สามสิบ พอปะวะเฮ้ยพอแหละพอแหละเราแค่แบบอ่าไล่ยิงเสาเฉยๆใช่ไหมงั้นเดี๋ยวขอแค่ตัวนี้แล้วกันเฮ้ยเชอเอ้ยแต่แต่ข้างหน้ามีอีกอะแถมให้นิดนึงละกัน มาตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับมาเพื่อนโอเคสามสิบหกลูกครับเดี๋ยวเราจะออกตามหาเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นก็ทิ้งกระดูกแล้วก็หยิบอันนี้มาครับไปทางไหนไปทางนี้ครับผมไป let's go ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับแต่แบบจากประสบการณ์ของผมเนี่ยมันได้บอกไว้ว่าควรจะ save ไว้ก่อนแล้วกันอะไรแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อ Nether ruin เดี๋ยวผมขอแบบอ่าตัดขนแกะไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์ผมเคยพลาดมาก่อนแล้วฮะแบบมีของ โอ พี แบบนี้แหละแต่สุดท้ายก็ตายฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรต้องการอะไรฮะตอนนี้จะหาแกะเฉยๆครับเออผมน่าจะตัดมาตั้งแต่ตรงนู้นแต่เพิ่งนึกได้ไงแกเจ้าแกะอยู่ไหนเฮ้ยนี่โอ้โหอยู่เป็นดงเลยครับ <laughs> ขอหน่อยขอขนหน่อยอือจัดมาจัดมาโอเคครับผมเสร็จแล้วก็ไปทางนี้ต่อนะฮะอ๋อโอเคตอนนี้เราเจอเป็นแบบภูเขานะครับผมอันไหนแวะเช็คหน่อยไปทางไหนครับโอเคยังไปทางเดิมอยู่เออ swampland นะครับเอ้ยกลับแล้วว่ะโอเคเริ่มกลับแล้วแสดงว่าน่าจะตรงภูเขาหรือเปล่านะครับเออ โอเคมาทางนี้เฮ้ยคุณผู้ชมมันเริ่มลงแล้วอ่าตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้วก็ขุดเลยครับผมจังหวะนี้ไป let's go ชัวร์แล้วขุดเลยครับ ฮึบอ่าโอเคเจอแล้วไหนอยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยตรงนี้ทางลงใช่หรือเปล่าฮึบใช่หรือเปล่าครับเออไม่ใช่เหรอจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมว่ามันต้องใช่แล้วแหละใช่ไหมขุดเข้าไปเลย เฮ้ยทางลงอีกชั้นนะครับ <laughs> เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทางมันลึกลับจังวะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันเป็นแบบลงมาห้องสมุดครับเฮ้ยแต่ไม่จำเป็นแล้วห้องสมุดอะตอนนี้คือแบบทางไหนผมผ่านแล้วผมจะทุบประตูทิ้งเลยนะเออใช่หรือเปล่าเฮ้ยใช่เจอแล้วครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวขุดอันนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอืมแป๊บนึงนะผมมีเกาะอ๋อได้เกาะมาเพิ่มนะครับผมจะใส่เป็นเกาะนี้นะ Bar Protection การระเบิดครับ <laughs> แล้วก็พวกนี้อ่ะทิ้งไปครับผมเป็นของไม่จำเป็นนะฮะแล้วก็ไม่ได้เลยครับเราต้องทำเตียงก่อนนะผมเพื่อความชัวร์นะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะที่ผมตัดขนแกะมาเนี่ยมันไม่ได้เก็บเข้าตัวนี่ว่ะเอ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดขึ้นตรงนี้ก็ได้เออโอเคมาเจอชั้นดินแล้วครับปึ๊บขึ้นมานะฮะแถวนี้มีแกะหรือเปล่าโอ้ดันพลาดซะได้ฮะน้องแกะอ่ะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วสองตัวผมกำลังดีชืบชืบเอาล่ะได้เท่าไหร่เอ่ยเอ้าสองอันเนาะโอ้โหไม่ได้ดิขอเพิ่มอีกหนึ่งนะเฮ้ยเนี่ยโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บโอเคปึ๊บพอแล้วครับคราวนี้มีเป็นห้าเลยนะกลับไปที่เดิมกันดีกว่าครับผมปึ๊บอ่า landing อย่างสวยครับผมมันช่วงตรงไหนวะลืมแล้วปาไปก่อนเอ่อช่วงนี้อ๋อโอเคตรงนี้ใช่ไหมไปเดี๋ยว <laughs> ขุดลงไปเลยครับ let's go โอเคมาถึงแล้วทำเตียงกันเลยฮะโอ้โหเสียเวลาตั้งนานแค่หนึ่งเตียงเท่านั้นไป save ครับผมแล้วก็แอปเปิลสักลูกนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปบวกกับอ่าเจ้า Ender Dragon ของเราแล้วนะครับไปวางไปเลยครับผมปึ๊บ let's go เอาล่ะมาเดี๋ยวเราบินทำลายอ่าเสาก่อนเลยดีกว่านะครับลูกธนูมีอยู่จำกัดด้วยโหโคตรเซ็งเลยเฮ้ยจ้าระเบิดไปเออช็อตนี้อย่างสวยครับผมต่อเลยครับอย่าแผ่วอ้าวไม่โดนฮึบ เอ้ยทำไมพลาดงี้ล่ะอ่ะ โอ้เผื่อจะเอาช็อตเท่ๆหน่อยครับเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวตรงนี้นะครับเฮ้ยไม่พลาดแล้วแหละเออ ช็อตตรงนู้นเฮ้ยเชอได้อยู่ได้อยู่อันนี้ครับอืมโอเคสวยส่วนอันนี้นี่มันยิงทะลุแบบนี้ได้เลยปะไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวผมอ่าลงมาข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวยิงตรงมุมฮะยิงยิงตรงนี้โดนปะวะฮึบโอเคได้อยู่ได้อยู่อันสุดท้ายครับ เลงไปยิงเออโอ้โหอย่างแม่นโอเคเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรจะแบบบวกกับมันยกเว้นดาบเลยฮะ <laughs> เตียงก็เตรียมมาแค่นอนแค่นั้นอ่ะโอ้ไม่เป็นไรแค่ดาบก็ได้แล้วแหละใช่ไหมเฮ้ยช้าเฮ้ยยิงโดนด้วยวะตอนนี้เราต้องยิงงอให้แบบมันลงมาก่อนนะครับลงมาเถอะนะลงมาตบกันดีกว่า <laughs> ถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวจะสร้างบ้านรอแล้วนะผมว่าอย่ารีรอเลยครับเรามาสร้างรอเลยดีกว่านะเอ้ยเริ่มเริ่มบินวนแล้วว่ะอ่ะเดี๋ยววางโครงล่างก่อนเริ่มจากตรงนี้เป็นทองนะครับผมอ่าพอดีแร่มันเยอะไงผมว่างด้วยแหละ <laughs> ก็สร้างไปเลยแล้วกันนะครับผมด้านนี้เป็นเพชรเอ้ยมาแล้วเหรออ่าโอเคปาเข้าไปข้างใต้มันครับแล้วก็ตบมันเฮ้ยเจอใส่ไปที่หัวนะครับอ่าเอาให้แบบหัวแตกไปเลยเออ หัวแตกหัวแตกอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิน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  อ่าโอเคบินสู้ครับบินสู้เอ้ยแต่จริงผมควรเปลี่ยนเกาะเนี่ยเฮ้ยเชอมาก็มาดิครับเออ เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วพอมันหนีใช่ปะผมก็จะสร้างบ้านต่อครับเออเอาล่ะมาฝั่งนี้เป็นเพชรนะครับผมแล้วก็วางฝั่งนี้ด้วยเหล็กละกันนี่เฮ้ยอย่างเฟี้ยว <laughs> บ้านแห่งแร่ครับไม่รู้จริงทำไม่ได้ผมบอกเลยโอเคเราก็จะวางขึ้นมาแบบนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยไอ้หนูนี่อย่าเพิ่งมายุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้เฮ้ยคนจะสร้างบ้านก็ขัดขวางกันเหรอเฮ้ยไม่ได้แล้วนะอย่าให้ลงมานะโดนสั่งสอนแน่แป๊บนึงเดี๋ยวตอนนี้สร้างบ้านก่อนครับบ้านแสนสุขของเรานะครับผมอ้าวโหอย่างเฟี้ยวเอ้ยจริงน่าจะแบบเตรียมเตียงมานอนสักเตียงหนึ่งเนาะไม่เป็นไรตอนนี้ก็สร้างไปก่อนครับเออเฮ้ยเอาจริงมันก็สวยนะคือแบบมันดูหรูไงประเด็น <laughs> มันดูหรูดีเออ ใช่ไหมเดอร์แมนมันหรูใช่ไหมเฮ้ยอย่ามาขัดขวางกันเด้ เฮ้ยหลบหลบหลบไม่อยากจะตีมันฮะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ทะเลาะกันอีกเฮ้ย เฮ้ยโอเคได้แล้วประมาณนี้เอ้ยยิงโอ้โหยิงกินปากมาอีกแล้วครับกินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราปิดหลังคาด้วยอ่าบล็อก netherite กันดีกว่าครับผู้ชมบล็อก netherite โอเคผมจะปิดมาครับอย่าวางพลาดเชียวละมันขุดนานเฮ้ยเฮ้ยเริ่มบินวนแล้วอ๋อเฮ้ยแต่หลังคากำลังจะเสร็จเลยอะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะไปตบสั่งสอนมันก่อนครับเข้าไปที่ตรงกลางเลยครับเฮ้ยชามาเด้มาเด้ ยังไงซิยังไงซิเฮ้ยทำไมเมื่อกี้เอ็งล่องหนได้วะเนี่ยล่องหนอีกแล้ว <laughs> มันคืออะไรเนี่ย bug เหรอมาครับผมอ่าครึ่งหลอดไปแล้วครับครึ่งหลอดแล้วไปต่อยาวๆอย่าแผ่วอย่าแผ่วโอ้ยโอ้ยโอ้ยบินบินบินโอเคนี่นี่ <laughs> วิ่งท่านารูโตะไล่ไอ Ender Dragon ครับอย่างเท่เลยเอาบ้านให้เสร็จเอาบ้านให้เสร็จอ่าหลังคา netherite ต้องมาคุณผู้ชมเฮ้ยเชอมามามาแล้วก็ขุดตรงนี้นิดหน่อยนะครับเอาล่ะเฮ้ยมันจะอุดพอป่าวะไม่เป็นไรเอาให้พอแหละเออไม่พอก็เดี๋ยวใช้อันอื่นอ่ายัดเข้าไปครับเออว่ะไม่น่าพอแหละแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวใช้เป็นอ่า obsidian เพิ่มแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงโอ้โหเออดีนะมันยิงอยู่นอกบ้านนะครับดีที่วางหลังคาทันอ่า obsidian ไปโหเป็นบ้านที่แบบค่อนข้างแบบแข็งแกร่งและหรูหราครับผมส่วนวิธีการเข้าก็ผมใช้ trapdoor แล้วนะครับมัน easy สุดละตรงนี้อ่ะฮะกล่องครับนะครับผมโอเควางไว้สักมุมหนึ่ง trapdoor อ่ะฮะโอเคอันแรกก็ตรงนี้ครับผมตบลงมาครับออกมาแล้วงี้ก็ด้านนอกโอเคได้แล้วบ้านแสนสุขของเราโอ้โหยังอ่าโอเคบินวนมาพอดีเลยครับโอ้โหเดี๋ยวตรงกลางนี่คืออะไรเนี่ยสาวกแบบลุมล้อม Ender Dragon เหรอ โอ้โหแล้ว Ender Dragon ก็ปัดมันออกแบบไม่ใยดีเลยครับผมทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ เอฟ ซี อุตส่าห์มาลุมล้อมนะเข้าใจเปล่าให้ลายเซ็นน้องๆหน่อยก็ยังดีนะโอเคครับตบไปอย่างรุนแรงครับผมจังหวะนี้โอ้โหใกล้แล้วครับใกล้ตายแล้วครับเออโอ้ยเฮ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 ้ยหนีทำไมอ่ะผู้ชมว่าผมไล่ตบมันได้ปะได้แหละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ยเราไปทำอะไรให้นายตอนไหนไม่รู้ครับแต่ว่าจะบินแล้วเอาละมาจะตายอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนสักหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยเชอสักหน่อยแล้วกันนะเออจะตายแล้วครับจะตายแล้วอีกนิดเดียวหมายถึงเราอะไม่ใช่มันโอเคโอเคอีกทีเดียวครับ one shot one kill เฮ้ยเชอ อุ้ยอุ้ยตีไม่เข้าอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อีกทีเดียวครับเฮ้ยจ้าเอ้ยยังไม่ตายว่ะถึกเกินถึกเกิน ฮึบโอเคมันจบแล้วเพื่อนมันจบแล้วอืมโอเคครับผมยังไม่ยอมตายนะเฮ้ยได้ได้อะไรอีกแล้วเนี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ยเอ่อเปลี่ยนใส่ก่อน <laughs> น้องๆเขาหาเรื่องผมเฉยเลยฮะยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยเอ้ยเดี๋ยวอีกแกอีกแกเอ้ยยังไงเนี่ยนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะ present บ้านของผมก่อนนะครับก็ด้านนี้ผมจะเป็นทองนะครับด้านนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยเหล็กเพื่อความแบบหรูหรานะครับและก็ด้านหลังนี่ก็หรูหราจะจัดเลยครับวิบวับเลยอ่ะเป็นเพชรนะครับผมแล้วก็ emerald นะฮะด้านบนก็เสริมความแข็งแกร่งด้วยอ่า netherite ครับผมโอ้โห perfect นะครับกลับกันเลยดีกว่าไหมไปกลับเลยแล้วกันครับชืบเอาล่ะก็โผล่มาตรงนี้เนาะเอาละครับก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับและก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ